สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้อง พี่น้องที่ ร่วมชะตากรรมทุกท่าน วันนี้ผมจะมานำเสนอคลิปดีๆคลิปใหม่ๆที่ท่านไม่ค่อยจะได้เห็น มาก่อน อันนี้เรียนฝากถึงท่านผู้พิการ ที่อยากมีอาชีพมีรายได้มีงานทำ กันทุกคนครับ ฝากพี่น้องที่ดูอยู่ กดแชร์กดไลค์กดติดตาม ให้ถึง ผู้พิการที่อยากมีอาชีพมีงานทำ กันทุกคนครับ อ่า จะนำเสนอเรื่องแกะสลักพระไม้มงคล อันนี้เป็นแก่นไม้มะขามเด้อเนี่ย แก่นไม้มะขามดำโบราณครับ เกา เกาอีหลีละไม้เกาเกาแก่นดำ สนิท ไม่มีเก๊ไม่มี ปลอมอ่า นี่ละนำเสนอ แกะออกมาครับเนี่ย นี่ เห็นบ่เนี่ย แกะด้วยเครื่อง ซี เอ็น ซี เด้อ่า เป็นอาชีพของคนพิการครับ ได้มาตราสามห้า เฮ็ดเป็นโครงการแกะสลักพระไม้มงคลนะเพิ่นให้เครื่อง ซี เอ็น ซี มาตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนี่ย ให้เบิ่งเด้อเครื่อง ซี เอ็น ซี เฮาเพิ่นครับ อันนั้นคำล่าครับคำล่าพารวยพะนะ กะ ค่อยเฮ็ดไปล่ะครับเป็นกำลังใจให้กันสู้ไป สู่ชีวิตเนาะ อืมสิได้บ่เป็นภาระของผู้อื่น อืมสิได้มีอยู่มีกิน เล็กๆน้อยๆก็สร้างมันว่าจะได้ เป็น ที่เพิ่งของตัว คือจังพระเพิ่นบอกว่าอัตตาหิอัตตโนนาโถนะ ตนแลคือที่พึ่งแห่งตนนะ เฮ็ดเอาทำเอาครับ อย่าค้าน ให้มันศึกษา <coughs> ฝากเด้อครับเด้อฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก ให้ได้เห็นเบิ่งกันทั่วๆกันเป็นกำลังใจให้กันครับ คนพิการผู้ใด ท้อแท้ต่อชะตา มาเบิ่งคลิปช่างพุฒอ่า มาเบิ่งคลิปช่างพุฒเด้อ เดี๋ยวสิมีคลิปใหม่ๆไปเรื่อยๆให้เบิ่งไป <coughs> เป็นระยะระยะเนาะครับเนาะ นอกจากที่ว่ามีงานแกะสลักแล้วยังมีใส่กรอบพลาสติกเด้กรอบพระนะ <coughs> ขอโทษครับ ขอโทษขออภัยโอ้ยช่วงนี้ก็เป็นแหบแหบคอจังไดดอกกินน้ำเย็นน้ำลายเหนียวฮ้อนเนาะครับเนาะฮ้อนฮ้อนเอ้ากล่องคือเปิดบนนิ่งแล้ววะบางคนว่าวัดว่าของอีหยังมันเป็นตาหมานแท้พะนะหมานอยู่หมานอยู่เป็นตาหมานอยู่ดอกก็เป็นช่อง YouTube ช่องใหม่เนาะครับก็อยากตั้งใจอยากจะเอามานำเสนอให้พี่น้องบ้านเฮาได้มีกำลังใจต่อสู้เรื่องทำมาหากินบางคนก็งอมืองอเท้านะอยากได้แต่บ่อยากหาอยากได้เป็นเงินโลดนะแม่เอ้ยให้ข่อยแด่ฮอนั่นนี่ฮอนั่นฮอนั่นอยากได้ร้อยก็ขอร้อยอยากได้พันก็ขอพันบ่ภูมิใจเนาะหาเงินหาเงินง่ายโพดเสียงโทรศัพท์ก็ติ๊งแนงติ๊งแนงเนาะ <coughs> ก็อยากจะฝากฝากช่อง YouTube ของเฮาให้นำเสนอให้ทั่วถึงกับคนพิการพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ใดติดตามได้เบิ่งอยู่กดแชร์กดไลค์เด้อครับเด้อให้เพิ่นได้เบิ่งได้แลนำกันเฮาสิสนุกเฮาม่วนๆไปนำกันอ่าเป็นผีบ้าผีบออืมไปนำกันบางมื้อก็อาจสิร้องเพลงสู่ฟังอยู่ดอกอืมร้องบ่ม่วนดอกแต่ใจมันฮักมักมักเด้อมักเพลงมักฟัง <laughs> มักร้องก็บ่ปานใดดอกแต่ว่ามักฟังก็ลูกค้าเนาะท่านใดอยากจะให้ช่างพุธภูหอรับใช้แกะไม้มงคลนะก็ติดต่อได้เด้อครับเด้อก็มาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า แปด แปด เก้า ห้า หก สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด แปด เก้า ห้า หก สี่ ห้า เจ็ดเด้อก็จดไว้ <coughs> มีเขียวเขานองากะลาอันใดก็อยากแกะเป็นอีหยังก็เฮาปรึกษากันติดต่อสอบถามได้ครับราคานี่ถูกถูกก็ยังว่ากระดูกกระเฮ็ดครับกระดูกกระเฮ็ดกระดูกอีหยังก็ได้กระดูกที่มันเป็นมงคลนะก็จะแกะเป็นพระอีหยังก็เอามาอันใดเฮ็ดได้เฮาก็สิได้สอบถามกันว่าแบบนี้เฮ็ดได้บ่แบบนั้นเฮ็ดได้บ่นะอ่าก็ สอบถามได้ครับ ราคาก็บ่แพงดอก คันเฮ็ดร้อย หนึ่งร้อยชิ้นขึ้นไปเนาะเฮ็ดเป็นพระเนาะ หนึ่งร้อยชิ้นขึ้นไปนี่ เฮาส่งฟรีเด้ เออบ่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 บวกค่าส่งครับ <coughs> เฮ็ดเป็นร้อยขึ้นไปนี่ก็ องค์หนึ่งก็คือจังเนี่ยสมเด็จแก่นไม้มะขามเนี่ย ก็ ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท ร้อยละห้าพัน ส่งฟรีครับ อ่าคันเฮ็ดฮอดร้อยเด้คันบ่ฮอดร้อยเนี่ยคัน องค์เดียวสององค์สามองค์ <coughs> ขอ ขอค่าส่งครับขอค่าส่งแต่ว่า เป็นระบบแบบ โอนเงินเด้อโอนเงิน เพราะว่าเราบ่มีแบบเก็บปลายทาง ครับก็เชื่อถือได้ครับช่างพุฒรับประกัน ครับ ก็ฝากพี่ฝากน้อง ฝากพ่อฝากแม่เนาะก็ คอยติดตามดูแลกดแชร์กดไลค์ให้แน่ ให้ถึง คนพิการ อยากมีอาชีพอยากมีงานทำ เดี๋ยวสินำมาเสนอครับสิให้ความรู้ เป็นเล็กๆน้อยๆ <coughs> เป็นวิทยาทานเด้อ ฝากแน่ ฝากแชร์ไปให้คนพิการเพิ่น อยากมีอาชีพหรือว่าคนบ่พิการก็คือกัน ที่เพิ่นอยากมีอาชีพมีรายได้เดี๋ยวสิเอา ความรู้เรื่องใส่กรอบพระ มาเสนอในคลิปหน้าเนาะแต่คลิปนี้ก็ขอแนะนำตัวก่อนเป็น ช่อง YouTube ใหม่ครับเป็นช่องของช่างพุธ ภูหอ กะ ช่างพุธภูหอสองล้อพาเพลินนะนะ ช่างพุธแกะสลักไม้มงคลนะ พิมพ์เข้าไปเบิ่งโลด ก็สิพยายาม หาคลิปดีๆเฮ็ดวิดีโอดีๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ศึกษา เป็นวิทยาทานนำกันมีความรู้มีอาชีพมีรายได้ เพื่อความยืนหยัดได้ในสังคมเนาะครับเนาะ <coughs> ก็ฝากติดตาม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาคร่าวๆส่ำนี้ก่อน ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ ครับก็ติดตามในช่อง YouTube ช่างพุธ ภูหอสองล้อพาเพลิน อ่า มันพาเพลินจังไดก็คอยติดตามกันครับก็ไปเรื่อยๆล่ะเขาสิอยู่นำกันไปโดนล่ะครับก็ขอเป็นกำลังใจ เนาะขอกำลังใจจากพี่จากน้อง บ้านใกล้บ้านไกลบ้านใกล้เลียนเคียงเนาะ ทั้งสปป.ลาวก็ดี เฮา <coughs> มาศึกษานำกัน อืมก็สิเว้าภาษาอื่นก็สิบ่บ่ค่อยรู้เรื่องนะก็อยากให้ฟังสปป.ลาวเพิ่น ได้ เข้าใจนำแน่ในภาษาเนาะคันสิเว้าภาษาท้องถิ่น ก็จังสิฟังกันนะในคลิปหน้า เฮาสิสนุกนะสนานกันไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์ให้ช่างพุธเป็นกำลังใจแน่เด้อครับ สวัสดี